มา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 เอาเอาเอาที่อัปเปอร์มา
ชื่ออยู่ใต้ตีน
เอาดำ เอาดำเอาที่อัปเปอร์มา
ดำน้องมึงไม่เปิดหูฟังหรือยังไงวะฮะ มึงเป็นโรคอะไรฮะ
เสียเสียมีเข้ามาแล้วนะมันไม่ ดำไม่ได้ยินแน่เลย ใครไปมือไปไกลๆเลย
ไปไหน
ใครเป็น ไอ้ใครแบบคุณพ่อทำมือดีๆนะ อ๋อแต่กูตกป้ากับบานไปเลยนะ
คิดดำของกูเอามา ของกูมา ทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ
ก็เป็นฝาฟ้าอยู่
แหม พูดไม่ดูขาตัวเองเลยนะ
อะไร
สูงแค่ร้อยห้าสิบ ทำเป็นพูดเก่ง
ก็กูว่าไวกว่าบี
เขาร้อยเจ็ดสี่
อะไรเป็นสิ่งที่
ไอ้เบนร้อยเจ็ดห้า
อะไร
ไอ้ดำร้อยห้าสิบ บีก็ร้อยห้าสิบ ดำมันร้อยห้าสิบเท่าไหร่นะร้อยห้าสิบสองใช่ปะ ใช่ไหมดำกูจำไม่ได้วะ มันไม่เปิดหูฟังจริงวะ ดำน้องบักควย
โอ้ยมันด่าคนเป็นโรคคุยอะไรอยู่วะ ไอ้คุยอะไรมันพูดมาดิเถอะ
มันไม่เปิด
กูเอาคานะปักคอมึงเลย
มาดิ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 กลัวฮะมาดิมาดิมาดิวิ่งหนีทำไม วิ่งหนีทำไม
เรียกให้ไข่ไข่มึงเอาไปต้อนในกระทะหรือเปล่า
กูกลัวจังเลย มาดิมาดิวิ่งหนีทำไมอ่ะ วิ่งหนีทำไมล่ะ
ถ้าเจซีถ้าถ้าเจถ้าเป็นความจริงเจซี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 เนี่ย ตอนนั้นนะไม่โดนแหละ ถ้าเราสาแล้วก็จะเจ็บก็ก็หายได้เนี่ยไม่ใช่ทรมาน ไปทำเหมือนมดจัดนิดนึง อะไรนะจัดนิดนึงครับ
อ่า
จัดนิดนึง
บีร้องเพลงให้ฟังหน่อย
นะ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
คุย
แล้วเขาอยากฟังเสียงเบบีอ่ะ
นะ
เบบีร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
เตี่ยเล่นตัว
ใช่ไหม เขาจะเริ่มตัวแล้วจะทำไมครับ
อยากโดนกระทืบป่ะ
แล้วจะทำไมดูอินนี่ดูดูมันจะไปยื่นคอของคนอื่นไอ้ไข่เฉยนี่นะกู อือทำตัวแม่ โอ้โห นี่นะที่มึงเป็นมึงเกิดมาเป็นผู้ชายว่ามึงเกิดมาเป็นผู้หญิงนะอือหือ ผู้หญิงแต่ละคนจะเกิดมึงบ้าเลยนะ คิดนะทำคิดนะทำตัวไม่เลย
พูดไม่ชัดนะแต่อยากจะพูด
อะไร เออ
มันดูน่ารักอ่ะ
ไปฟังยังไง ไปฟังยังไงคะ
มันดูน่ารักค่ะ
โต โตหรือ มีคุณหรือฮะฮะฮะ
บีอย่าเอาความจริงมาพูดเดี๋ยวเขาก็รู้กันหมด
เนาะ ความจริงมึงโควิดอยู่ปานนู่นไหนแต่เดี๋ยวมึงมองไม่เห็นการหรือมึงไม่รู้
ตรงโน่นเหมือนเขาจะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ตรงโน่น ตรงโน่น
แต่ว่า
ใครไม่เก็บไปหมดวะ
คนเลย ที่ดูดีเลย
เชี่ยเบน เลยได้สโคปจับความร้อนอ่ะ พวกสโคปอันเนี้ย ดูคนไม่ค่อยเป็นเลย เลยได้สโคปจับความร้อนอ่ะ
กันเลยแรกตัวมันดี วิชาวิชาเอาไปออนนี่ดีกว่าน้องวิวก็ไม่เอา น้องวิวก็ไม่เอาครับ เป็นเรื่องดีครับพี่ครับ นี่ที่ตอนนั้นมันจะมีจุดตรงนะพอยืนเป็นลงไปแล้วที่ที่เป็นแล้วที่ที่ได้นะ เย้ ทำตัวก็ดีดีแต่เดี๋ยวนี้โอ้ บ้านเราดีมีใช่ไหมมีมีอยู่ในสภาอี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 ที่ที่แต่เดี๋ยวนี้ตรงนี้มันก็เลย
โอ้
เขาจะได้มือปืนที่คอคอคอจะประมาณไม่มี คอลุกเลย
ไม่ไม่เดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะทำอันนี้ให้ฟัง
ทำเสียมันมันก็ไม่มีแล้วที่จะพูดแบบนี้
พี่นาโมคะ
โอ้ตอนนี้มือไปไข่ตัวให้ผู้ชายไป
พี่นาโมคะ
ตอนนี้มือไปไข่ตัวผู้ชายไปเลย อ่าที่เกิดมา อาจจะลงมาเดินได้แล้วก็เขาจะไปเออ
เราจะไปไหนดีบี
เอ้าบ้านมันไม่มีคนเหรอ อยู่ด้วยมีมีด้วยเออ
พี่นาโมคะ เราไปบ้านสีฟ้า
ตั้งใจจะมาเมืองอยู่ได้
เรามาบ้านสี
ดูโลกเลยเลย
มาบ้านสีฟ้ากันดีกว่าค่ะ อันนี้แล้ว มามะ มาอยู่กับหนูนะคะ พี่นโมขา ไม่มาอยู่กับหนูเหรอ เบบี <coughs> อยากฟังเสียงตัวเองจังเลยอะ เดี๋ยวพาไปฟังเสียงผมนะ
เป็นคนของบ้านนี้
เบบีคะ
โอ้ยจะวิ่งมาเตะ ที่ไปคุยอะไร
ไอไข่เป็ด
กูจะไม่เสียเลยจะตกป้างบางเลย
เสียงมันจะประมาณนี้แหละ ไม่ตาย ไม่โดน ไม่เห็น
เอ้ยมึงมาก็
ยังไม่หลับ
ที่ทำ
เฮ้ย เกือบ เกือบหลับแต่กลับมาได้
โอ้ยมึง
เอาเฮ้ย
ไม่เจอเลยดู
มีอะไรคะ
ไข่มึงจะไม่คุยกันได้เลยบี
<laughs> บีคาโดนย่างไข่
เอาให้สุดดีผมไม่สุดเลย
สุกแล้วเนี่ย ไข่สุกแล้ว
ยังไม่สุด โลดอะไร แล้วหลังอะไรแล้ว
เออ เออ เดี๋ยวผมจะร้องให้เพลงแล้วผมจะร้องเพลงให้ฟังนะครับ ไอ้ปีดร้องเพลงเหรอร้องเพลงให้ฟังหน่อยเร็วเพลงอะไรเหรอคะ
อ๋อไม่ได้ลอง ลอง สาวไปแล้ว
มันดีดไปแล้วดำน้องเลย
เดี๋ยวขึ้นไปหรือโมทครั้ง ไม่ใช่ว่ามันดีไปนอกวงมาบินนะ
เขากลัวแบตเขาไม่เข้ามากเลยแบตยิ่งมีนิดเดียวเองกว่าเราจะเลิกเล่นกันนู่นอ่ะ
ก็คือโอกาสดีโอกาส รักสาว
พูดอย่างนี้ต้องมีเรื่องแล้วหรอ ดำน้องสนับซ้ายซ้ายหน่อยเร็ว รอตรงนี้แหละ ดำข้างๆซ้าย มึงจะวิ่งไปอย่างนั้นดิน้องหัวมึงจะแตกนะ
ไม่ไปเริ่ม
ดีนะไอ้เป็นล่อไว้ให้มึงยิงดิมึงยิงดิมึงยิงดิฟาร์มาสเวอร์สามมึงเก็บไว้ประดับนึกยังไงมึงยิงมันดิโอ้
เหลือแค่สองตัว
ในบ้านในบ้านดำ มันอยู่ตรงนั้นนะดำ ตรงนั้นน่ะ เออ ยิงดิ ยิงมันมัน ไม่ อุด อุดรู อุดรู อุดรูดิ โอ้ สวยเป็นสวย
ห้องอยู่ของนั้นเลยไม่ตื่นนะ
เบนมึงขึ้นไปบนนี้สวย มันมาแล้ว ไอ้วอลมึงไปไหนแล้วโอ้ ฮะ ผู้หญิงมันยังสู้ไม่ได้ ไอ้เบน
โดยไม่ต้องมาพูดอะไรชัดเจน